คิดยังไงที่ห้องเรามี story ส่วนตัวแบบนี้
ก็รู้สึกว่าคนทำมันมีสมองอะแบบฉลาดแล้วก็แสดงให้เห็นว่าห้องเรามันก็แบบเออมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราคิดว่าดีป่ะ
ดี ดี
มิ้นคิดยังไงที่ห้องป .6 ทับ2จะมี story แบบนี้
ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
คำตอบดียังเลย
ใช่แล้ว
เราสอบติดโรงเรียนอะไรมั่งเนี่ย
ไม่ติดแม่งทั้งโรงเรียนเลยโอ้
วินิตล่ะ
ติดค่ะ
โครงการ
ไม่รู้ค่ะ
แคทคิดว่ายังไงที่แบบห้องเราจบป .6 ไปแล้วจะมีแบบ story ส่วนตัว
Story ไงวะ
คือแบบเป็นวิดีโออะวิดีโอที่แบบรวบรวม everything Tinkerbell ของห้อง6ทับ2อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว everything
เออ
มันก็น่าจะดีนะเว้ย
แล้วแล้วแบบเราสนับสนุนไหม
น่าจะ
ทำไมใช้คำว่าน่าจะล่ะอย่ากมองอย่างนั้น
ก็ไว้ไว้ถาม
เปลี่ยนเรื่อง แล้วแล้วคิดว่าจบป .6 ไปแล้วจะแบบจะมีชีวิตยังไงหรือว่าอืมใช้ชีวิตแบบเดิม
แบบเดิมๆอ่ะ
แล้วคิดว่าจะอยู่รอดในสังคมเหรอ
ก็ว่าไม่โดนฆ่าก็โดนไล่
แล้วติดโรงเรียนอะไรแล้วเนี่ย
วินิดนะ
วิทย์คณิตเหรอ
อืม
เย้เออแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ข้าว่านะ ลมอะมันแรงมากเลยอะ
ข้าว่าวันนี้แดดร้อนว่ะ
ข้าว่าวันนี้ไม่มีแดดเลย
ข้าว่าวันนี้ฝนไม่ตก
ข้าว่าวันนี้เราควรจะกลับบ้าน
แต่ข้าว่าตอนนี้มันยังไม่กลับนะ
คือวันนี้เป็นวันที่ 24 มกราคม เมื่อวานเป็นวันที่ 23 ก็คือเป็นวันที่สอบวินิตศึกษา ก็คือติดเขาประกาศผลแล้วตอน3ทุ่ม แต่ใครที่ไปรอที่วินิตก็ประกาศผล2ทุ่มแปะป้าย2ทุ่ม ก็คือประกาศ top 10 ค่ะ แล้วก็พูดค่ะกับเพื่อน โห คนดีมาก โครงการที่มีคนติดนะ ที่ไปเรียบเรียงมา คือถ้าขาดใครก็ขออภัยนะที่นี้ ก็โครงการใบเลี้ยงก้วนมีโบ๊ทไบร์ทมก ปั้น ไอห้องควีน มีไอพลอย ไหม วลีกะละแม แล้วก็บิว เน้นวิทย์คณิต มีคิม แคท ทิว มีโอ ปิ้น ชีนุก ป่วย มิ้น แล้วก็ใบตอง แล้วก็วิชาศึกษาวิชาทหารใช่ไหมคะเนี่ย เตรียมทหารเหรอ ที่ติด top 10 ก็นิโมเป็นอันดับที่ 8 แล้วก็อัพเป็นอันดับที่ 9 คือเก่งมากตบมือ ก็ที่ติดคนวิชาทหารนะ โฟน กิดเปม แล้วก็เน็ต แล้วก็สวนก็มีหญิง ก็ใครที่ไม่ติดก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าเรายังมีสาธิตอยู่ ใครแม็กมากสาธิต คือสาธิตเนี่ยก็เป็นที่หมายตาของเด็กลพบุรีเกือบทั้งหมดเลย พูดถึงเรื่องนี้ก่อนละกัน ก็ใครที่ไม่ติดก็ไม่เป็นไร คือเป็นตัวสำรอง คือแน่นอนว่าถ้าคุณไม่ติดที่อื่นก็คือ ก็เดี๋ยวก็ต้องโดนเรียกอยู่ดีแหละ เดี๋ยวก็ต้องมีที่เรียนถูกไหมโอเค ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบรักษาสิทธิ์วินิตแล้วก็มอบตัว มอบตัววันที่ 31 สอบสาธิตวันที่ 30 เป็นไงกลการ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็โชคดี ขอให้สอบติดแล้วก็สู้ๆอ่านหนังสือกันเยอะๆแต่ก็รู้หรอกว่าไม่อ่านหนังสือกันหรอก รู้ รู้เยอะด้วย เคก็ขอให้โชคดีสู้ๆ.